สวัสดีครับก็กลับมาพบกันพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 3 นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นกันต่อใน Area ที่ 4 นะครับด่านที่ 13-15 กันนะครับ อ๋อเดี๋ยวครับก่อนอื่นเปลี่ยนปืนก่อน เดี๋ยวงานเข้าเขาเมาเปียก เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนโอ้ย กดไก่ชีพหายเดี๋ยว ไปครับเราก็ไปเริ่มกันเลยครับด่าน 13 ก็เหลืออีกแค่อีก2 Area นะครับเราก็จะได้จบ แล้วก็ไปทำ DLC ได้ทีนะครับ โอ้โหญาติไปใครมาเพียบเลย เดี๋ยว อุ้ยไม่โดนหัวมิงมิง โดนยากเหลือเกินพี่ หัวมิงมิงมึงนี่กินยากเกิน อ้าวยังไม่หมดอีกวันนี้ เราก็นึกว่าหมดแล้วเอ้า เห็นเงียบๆไปนาน อ๋อมีฟันหลง ยืนงงๆได้ดงตีนนะครับอ้าวแม่งแล้ว NPC กูไปยืนอะไรกลางดงซอมบี้วะเนี่ย โอเคครับเราก็ไปต่อกันนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้เราเล่นด่านไหนกันแล้วนะ13ใช่ป่ะเราก็ไปต่อกันที่ด่านที่14นะครับ จะครึ่งทางแล้วโว้ย <laughs> ไปโอ้โหตีนเพียบ อ้าวแล้วกูไปยิงสีมันแตกตอนไหนวะเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยว โอ้ต่ออินนอตีนพรึบ มึงจะซิกแซกไปไหนวะเนี่ย ตรงๆมึงก็ไม่เดินกันเนาะแม่งซอมบี้พวกนี้นี่ มึงโง่เปล่าวะเนี่ย ตรงๆมีให้เดินพวกมึงก็ไม่เดินกันไปเดินไหนกันวะเนี่ย ไปงั้นเราก็ไปต่อกันนะครับกับด่านที่ โอ้ยหมดกัดเดี๋ยว แม่งมาได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยว กัดทีคุณเล่นสะดุ้งเลยครับ อันนี้ไม่ได้อำนะครับสะดุ้งจริง เดี๋ยวนะอะไรเนี่ยซัมวัน15เลย โอเค แสดงว่าส้นตีนกำลังมาถึงนะครับ someone or something approach อ๋อโอเค โอ้โหมึงติดเจ็ตกันมาเลยหรือไงวะเนี่ย ติดเทอร์โบเจ็ตกันมาเชีย เอามา ได้ทุกคนได้ทุกคน ไม่สนว่าเป็นใคร ผมมาซ้ายขวาเลยเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะเยอะไปบอกว่า จะเยอะไปนะเนี่ยเดี๋ยว บอกไม่มีเวลาเล็งตัวที่พื้นเลยเว้ยใจเย็นนี่เฮีย มีหลังมาด้วยโอ้โห โอ้โห ใจเย็นพี่ นี่แม่งก็ รู้สึกเมื่อกี้พี่เห็นยิงตู้มันขยับได้ปะ เนาะ น่าจะหมดแล้วโอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ Zombie Frontier 3 นะครับ Area ที่ 4 นะครับด่านที่ 13-15 นะครับเราก็ครึ่งทางของ Area 4 แล้วนะครับ พอจบเดี๋ยวเราก็ไปต่อบอส 4 นะครับบอส 4 บอกเลยครับเป็นบอสที่ใช้ฟาร์มเงินดีมากของภาค 4 นะครับ เป็นจุดที่ฟาร์มเอ้ยภาค 3 พูดผิด ภาค 4 นี่จุดฟาร์มดีๆมันก็มีนิดเดียวครับไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันจำกัดด้านจำนวนซอมบี้นะครับ โอเคครับก็ เป็นไงครับก็สนุกกันไหมครับถ้าสนุกก็ไปโหลดกันได้นะอันนี้ถึงเป็นเกมเก่าแต่พี่ว่าก็ยังเป็นเกมที่ยังน่าเล่นนะถ้าเราแบบเล่นภาค 4 แล้วรู้สึกกูไปไม่ไหวกันเนี่ยแต่พี่ก็ไหวนะถามพี่ไหวพี่ก็ยังทำอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะช้านิดนึงเพราะว่า ภาค 4 รู้สึกจะโดน nerf หลายๆอย่างมากทำให้ช้านะครับลองเทียบเล่นกับภาค 3 ดูจะรู้เลยภาค 3 นี่แบบถือว่าโอเคนะสำหรับสายฟรีเรา โอเคครับซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามก็ได้นะครับถ้ามีเกมอะไรใหม่ๆน่าสนใจพี่ก็จะมารีวิวเอามาเล่นให้ดูนะครับ อย่างตอนนี้ก็น่าจะเป็น e l i t Nightmare 3นะครับตอนนี้พี่ก็นั่งปั่นแบบอัพ skill อะไรกัน มหาปลัยปินาตูโบเลยครับตอนนี้ <laughs> อัพกันยับครับ ยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ